สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวแค้นถูกเจ้านายไล่ออกจัดการล้างคอมบริษัท ลบข้อมูลหายเกลี้ยง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจ เมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่าที่ไต้หวันเกิดเรื่องราว หลังจากที่พนักงานบริษัทสาวสองคนถูกเชิญออก เพราะพิษเศรษฐกิจทำให้บริษัทต้องลดค่าใช้จ่ายด้วยการปลดพนักงานบางส่วนออกทำให้พนักงานสองสาวรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจลงมือจัดการลบข้อมูล สัญญาซื้อขายที่ทั้งสองคนเป็นคนสำรองใน Google Drive และในคอมพิวเตอร์ที่เป็นลูกค้าบริษัททั้งหมด เพื่อแก้เผ็ดบริษัทที่เชิญพวกเธอออกกระทันหัน โดยพวกเธอทั้งสองลงมือในวันสุดท้ายของการทำงาน เจ้าของบริษัทถึงกับหน้าซีดเมื่อมาหาข้อมูลกลับพบว่าทุกอย่างว่างเปล่า ราวกับว่าซื้อคอมพิวเตอร์มาใหม่ เจ้าของบริษัทนางเฉินเล่าว่า ทั้งสองสมัครงานเข้ามาทำงานในช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้ แต่เนื่องจากบริษัทเกิดเหตุวิกฤตทำให้ต้องลดค่าใช้จ่ายด้วยการปลดพนักงานออก โดยช่วงต้นปีเนื่องจากบริษัทได้กำไรดีงาม เมื่อทั้งสองเข้ามาทำงานใหม่ๆบริษัทก็พาออกไปเที่ยวต่างประเทศดูแลราวกับลูกสาวของตนเอง แถมเมื่อทั้งสองทำงานผ่านช่วงทดลองงานแล้ว ก็ยังซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดในขณะนั้นให้เธออีกด้วย คลิปจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นว่าทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมาก ต่างคนต่างเตรียมการมาดี จัดการธุระของตนไปค้นหาแฟ้มข้อมูลจากตู้ และลบข้อมูลที่ทั้งสองได้ทำมาออกจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ไม่พอยังลบข้อมูลจาก Google Drive ออก ไม่เพียงเท่านี้ยังรีเซ็ตเครื่องใหม่อีกด้วย เนื่องจากไม่พอใจที่โดนไล่ออกนางเฉินบอกว่าเธอลบออกชนิดแบบไม่เหลืออะไรเลย ขนาด Microsoft Office ก็ยังไม่มีเลย เธอไม่เคยคิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตนเอง จึงไม่ได้มีข้อมูลสำรองไว้เลย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้บริษัทเสียหายกว่า 3 ล้านบาทเลยทีเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ